สวัสดีครับ อยู่กับช่อง May Maw นะครับ เรามาต่อ อี พี ที่สองของ หนึ่งร้อยสามสิบ กันเลยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานโดนแรงกระแทกของพลังที่ส่งกลับมาหาเขาจนกระอักเลือด และล้มตัวลงไป เสี่ยวเย่ก็ประคองเขาขึ้นมา และพาเขาเดินต่อไป แต่น้ำหนักตัวของถังซานนั้นก็ไม่เป็นปัญหากับเสี่ยวเย่ และพยุงถังซานไปตามทางอย่างรวดเร็ว ส่วนถังซานนั้นก็ซึมซับพลังจากหญ้าเงินครามไปตลอดทาง ทำให้ตอนนี้พลังวิญญาณของถังซานเริ่มฟื้นฟูได้มากขึ้น และเมื่อรู้สึกถึงพลังวิญญาณและตำแหน่งของสัตว์วิญญาณสองตัวนั้น หัวใจของถังซานก็เริ่มกระตุกกระวนกระวายขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าออร่าจากสัตว์วิญญาณสองตัวนั้นจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน คนของสำนักวิญญาณยุทธก็แข็งแกร่งมากกว่าเช่นกัน สัตว์วิญญาณสองตัวนั้นจะต้านทานไหวหรือไม่ไหว เขาจะสามารถปกป้องเสี่ยวอู่ได้จริงหรือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจกลางป่าซิงหลัว อันอบอุ่น และมีหญ้าพืชพันธุ์ต่างๆอ่อนนุ่มที่เติบโตขึ้น และมีเสียงอ่อนนุ่มดังขึ้น จากจุดตำแหน่งที่มีสัตว์วิญญาณสองตัวนั้น ทำให้มารอสูรหยุดลงอย่างรวดเร็ว ถังซานหันไปหาต้นตอของเสียงนั้น พร้อมกับหยุดเดินทันที ห้าปีแล้ว ที่ไม่ได้ยินเสียงอันไพเราะแบบนี้ ถ้าไม่ใช่นางจะเป็นใครกันล่ะ ถังซานคิดในใจทันใดนั้น มารอสูรกับดอกเบญจมาศก็ปล่อยพลังวิญญาณ วงแหวนวิญญาณกระพริบอยู่รอบๆข้างของเขา มารอสูรทั้งสองคนจ้องมอง พร้อมกันกับส่งสัญญาณให้กับคนอื่นๆ ที่เป็นมหาปราชญ์วิญญาณทั้งยี่สิบกว่าคน เพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาในทันที นี่เป็นฉากที่น่าตื่นเต้นมาก พวกเขาล้อมรอบถังซานและหูและหน้าเอาไว้เพื่อปกป้องอันตราย และมีเสียงดังขึ้นมาจากข้างๆสัตว์วิญญาณว่า เจ้าต้องการตัวข้าไม่ใช่หรอ ทำไมพวกเจ้าไม่เข้ามาล่ะ หรือว่าพวกเจ้ากลัว เสียงอันอ่อนนุ่มนี้ดังขึ้นอีกครั้ง ความสงบนิ่งที่อยู่ภายในเสียงนั้น ทำให้คนของสำนักวิญญาณยุทธรู้สึกกังวลใจ ไม่กล้าบุ่มบามเข้าไป ดอกเบญจมาศและเย่ควรพยักหน้าให้กัน และทั้งสองคนก็ก้าวเข้าไปข้างหน้าอย่างใจเย็น กว่าจะเจอเป้าหมายอันแสนยากลำบากนี้ แม้ว่าจะมีกับดักอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่เกรงกลัว พวกเขาก็ยังเดินเข้าไปข้างหน้า หากพวกเขาพลาดโอกาสครั้งนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะเจอกระต่ายน้อยเจ้าเล่ห์ตัวนี้ได้อีก ทั้งหมดทั้งยี่สิบกว่าคนก็ค่อยๆเดินเข้าไปตามเสียงนั้น ผ่านป่าทึบที่ทอดยาวสุดสายตา จนมาเจอใจกลางป่า ที่มีแม่น้ำขนาดมหึมา และสายตาแต่ละคนของสำนักวิญญาณยุทธเบิกกว้างตื่นเต้นและทิวทัศน์ที่สวยงามที่อยู่ข้างหน้า นั่นราวกับอยู่แดนสวรรค์ ทะเลสาบเล็กๆที่กว้างใหญ่นั้น มีน้ำที่สะอาดบรรยากาศเย็นสบายต้นไม้ใหญ่รอบๆ สะท้อนผิวน้ำที่ระยิบระยับเป็นประกาย เหมือนกับทะเลสาบที่มีเงาดำขนาดมหึมา เทียบกับภูเขาสองข้าง และมีขนสีดำปกคลุมประกายแวววาวภายใต้แสงแดด แขนและขาของมันยาวมาก ร่างกายของมันเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง มันมีความสูงเกินเจ็ดเมตร และถ้าเมื่อมันยืนขึ้น ความสูงของมันจะถึงประมาณสิบห้าเมตร ลักษณะของมันคล้ายคิงคองขนาดมหึมา ตามร่างกายของมันมีสีเหลืองปนแดงดำ เหมือนกับลาวาที่ตัว มันเป็นเพื่อนรักของเสี่ยวอู และมันมีชื่อว่า เอ้อหมิง ดวงตาของมันงดงามเหมือนโคมไฟ ร่างกายของมันไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่โต และแต่ละส่วนของมันก็ยังแข็งแกร่ง เหมือนกับหินแกรนิต และบนไหล่ของมันนั้น มีหญิงสาวสวมชุดสีขาวผ้าคลุม ร่างของเธอนั้นมีผมสีดำยาว แผ่กระจายเต็มหลัง ห้อยลงมาจนถึงไหล่ของเจ้าลิงยักษ์นั้น เส้นผมของนางดูอ่อนนุ่มสุดสลวย ไม่มีใครหาที่เปรียบได้ และเมื่อผสมกับทิวทัศน์ที่อยู่ด้านข้างและรอบๆ ตอนนี้เธอเปรียบเสมือนนางฟ้าที่อยู่ใจกลางป่าซิงหลัว ถังซานมองไปที่เสี่ยวอูด้วยความตกตะลึง ห้าปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน เสี่ยวอูเจ้าสวยงามขึ้นมาก ทำให้ตอนนี้ ถังซานอยากจะเข้าไปกอดเธอแทบใจจะขาด ทุกคนมองไปที่เสี่ยวอู มารอสูรและดอกเบญจมาศก็เลือกมองไปที่เจ้าลิงยักษ์ ซึ่งพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของมัน ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ทำไมไม่มีสัตว์วิญญาณแถวนี้เลย ก็เพราะว่าแถวนี้เป็นที่อยู่ของราชันแห่งป่าแห่งนี้ เสี่ยวอูหันไปมองที่มารอสูรและดอกเบญจมาศพร้อมกับพูดขึ้นว่า ตามหาข้ามานานแล้วไม่ใช่หรอ วันนี้ ข้าจะชำระแค้นให้กับท่านแม่ของข้า และเมื่อเสี่ยวอูพูดเสร็จ ดวงตาของเจ้าลิงยักษ์ก็เริ่มสว่างขึ้น ทันใดนั้น ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นตอนกลางคืน แต่แสงในดวงตาของพวกมัน ก็ทำให้ทุกอย่างสว่างขึ้นในทันที ตอนนี้ดอกเบญจมาศและมารอสูร ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เจอกับสัตว์วิญญาณที่มีความน่ากลัวเช่นนี้ ถ้าพวกเขาฆ่ามันได้คงจะได้รับวงแหวนวิญญาณที่ดีแน่นอน และได้รับวงแหวนวิญญาณ จากเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้ ที่อยู่เหนือสัตว์วิญญาณทั้งหมด คงจะเป็นประสบการณ์ที่พวกเขาไม่เคยลืม และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้ได้ นั่นก็คือพ่อของถังซาน เขาเป็นราชสินนามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุด และเมื่อทันใดนั้นเจ้าลิงยักษ์ก็ส่งเสียงคำราม เหมือนฟ้าร้องครูลงมากลางสำนักวิญญาณยุทธ เซียวอูยังคงยืนอยู่บนไหล่ของเจ้าลิงยักษ์ ใบหน้าของเธอนิ่งสงบ มารอสูรกับดอกเบญจมาศ ปลดปล่อยพลังวิญญาณของพวกเขาออกมาทั้งเก้าวง วงแหวนทั้งเก้าวงก็ปะทุขึ้น มารอสูรพูดด้วยเสียงดังว่า เจ้าจัดการกับลิงยักษ์ ส่วนเจ้ากระต่ายข้าจะจัดการเอง หากถ้าเราทำสำเร็จพวกเรา จะรีบหนีทันที เมื่อพูดเสร็จดอกเบญจมาศก็ลงมือทันที และมารอสูรก็ตะโกน บอกพวกที่เหลือให้ปกป้องหัวหน้า ให้ดีในขณะที่พวกเขาทะยานขึ้นไปในอากาศนั้น ดอกเบญจมาศก็ขยายใหญ่ขึ้น พวกเขาลอยอยู่บนอากาศทั้งสองคน และทะยานขึ้นไปหาเสี่ยวอูกับลิงยักษ์เรื่อยๆ ทันใดนั้น คนหนึ่งมุ่งไปที่ลิงยักษ์และอีกคนมุ่งไปที่เสี่ยวอู เจ้าลิงยักษ์ก็เตรียมพร้อมที่จะขยับไหล่ เพื่อให้เสี่ยวอูกระโดดไปอยู่ด้านหลังของมัน เจ้าลิงยักษ์เคลื่อนไหวพร้อมที่จะต่อสู้ทันที มันเลือกพุ่งไปตรงๆ ไปที่มารอสูร และมารอสูรก็รู้สึกได้ทันทีว่า ขณะที่ลิงยักษ์พุ่งมาหาเขานั้น มีความเร็วเป็นอย่างมาก ถึงตัวมันจะใหญ่มาก แต่ความเร็วก็ไม่ได้น้อยลงตามตัวเลย นี่คือทักษะวิญญาณของเจ้าลิงยักษ์นั้น คือการควบคุมแรงโน้มถ่วง มีสัตว์วิญญาณไม่กี่ตัวที่มีทักษะวิญญาณทางวิญญาณที่สร้างขึ้นเองได้ ในฐานะที่เป็นวิญญาณจารย์ การโจมตีว่องไวของมารอสูร มารอสูรก็เคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าลงมาก ทันใดนั้นเจ้าลิงยักษ์ก็เหวี่ยงหมัดใส่มารอสูรทันใดนั้น ทักษะวิญญาณวงที่เจ็ดของมารอสูรก็เกิดขึ้น ทันใดนั้น ร่างของมารอสูรก็ล่องหน เป็นทักษะของวงแหวนวงที่เจ็ดของเขา จนทำให้เจ้าลิงไม่สามารถโจมตีเขาได้อย่างแม่นยำ แต่หมัดอันมหึมานั้น มันก็พลาดเป้าไปบ้าง แต่มันก็ทำให้มารอสูรไม่กล้าเข้ามาหามันได้เช่นกัน การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทันใดนั้น ก็มีเสียงบางอย่างเกิดขึ้น ในทะเลสาบนั้น มีบางอย่างโผล่ขึ้นจากน้ำ ร่างกายของมันมีขนาดมหึมา ลำตัวคล้ายงู หัวมันเป็นกระทิง ซึ่งพุ่งขึ้นออกจากน้ำพร้อมกับพ่นพิษที่เป็นแสงสีฟ้าและพูดขึ้นว่า เจ้าเอ้อหมิง มัวทำอะไรอยู่ จัดการพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว พร้อมกับจ้องมองไปที่คนของสำนักวิญญาณยุทธ แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นสีฟ้ารวมไปถึงถังซาน และทุกๆคนที่อยู่บริเวณนี้ พวกเขารู้สึกว่าตัวเองเคลื่อนไหวช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือทักษะทางวิญญาณของเจ้างูกระทิงตัวนี้ คือการควบคุมความเร็ว ทันใดนั้นเจ้าลิงยักษ์ก็ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง และกระโจนเข้าไปในอากาศ ในแง่ของความแข็งแกร่ง แม้แต่เสี่ยวอู่ตอนนี้ เธอก็เป็นสัตว์วิญญาณแสนปีเหมือนกัน ความแข็งแกร่งไม่เท่าเทียมกับสัตว์วิญญาณตัวนี้ แต่ในตอนนี้ เขามีอายุมากกว่าไม่กี่ปี เมื่อตอนเจ้างูกระทิงฟ้ายังเป็นงูตัวเล็กๆ เสี่ยวอู่ได้ช่วยมันไว้ ทำให้พวกมันมองเสี่ยวอู่เป็นพี่สาวคนโตของพวกมันตลอดไป สุดท้ายมารอสูร ก็ปลดปล่อยวงแหวนวงที่เก้าของเขา และเย่ควรก็ปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขา และเขาก็ลุกเป็นไฟในทันที ทันใดนั้น ดอกเบญจมาศและมารอสูรพวกเขาก็แพรวพราวเป็นประกาย ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาหันหน้าเข้าหากันและจับมือกัน แน่นอนว่าการประสานกัน อย่างฉับพลันนั้น วงแหวนวิญญาณทั้งสิบแปดวงของพวกเขา รวมเข้าด้วยกัน มีแสงสีน้ำเงิน และสีทองขนาดใหญ่ บินว่อนอยู่รอบๆตัวของพวกเขา นี่คือทักษะหลอมรวมวิญญาณ ทั้งสองคน มีวงแหวนวิญญาณสีทอง สีดำ และสีเงิน และมันก็ก่อตัวขึ้นเป็นวงแหวนที่มีแสงขนาดใหญ่ รัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าหนึ่งร้อยเมตร ตอนนี้ ยักษ์และงูกระทิง โดนลำแสงที่กว้างใหญ่อันนั้นกักขังไว้ จบกันแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ